สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกเป็นเหตุการณ์ที่อาเซียนสแควร์นครไทจงนะคะ ซึ่งมีผู้ประกอบการไร้จรรยาบรรณจัดปาร์ตี้ยาเสพติดให้กับชาวเวียดนามโดยเฉพาะ โดยเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังตรวจค้นพบยาเสพติดในที่เกิดเหตุกว่า หนึ่งร้อย ห่อ จึงนำตัวไปตรวจปัสสาวะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน ซึ่งในจำนวนนี้มี สามสิบสาม คนเป็นแรงงานหลบหนี โดยผู้รับผิดชอบทั้งชาวไต้หวันและชาวเวียดนามถูกส่งดำเนินคดีแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนบุกเข้าไปในไนท์คลับ เสียงเพลงและแสงไฟหยุดลง ที่นี่คือไนท์คลับสำหรับคนเวียดนามโดยเฉพาะ ลูกค้าชาวเวียดนามให้ความร่วมมืออย่างไม่มีทางเลือก พร้อมให้การว่าพวกเขาเพียงดื่มและเต้นรำกันเท่านั้น แต่สุนัขตำรวจได้ดมกลิ่นค้นหาและตรวจพบยาเสพติดจำนวนมาก
有有对不对？有，因为狗刚刚在那边有反应啊。
นอกจากยาเคตามิน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ถุงแล้ว ยังยึดซองกาแฟผสมยาเสพติดได้อีก ห้าสิบสี่ ถุง ตำรวจได้รับแจ้งว่าไนท์คลับที่ตั้งอยู่ในอาเซียนสแควร์นครไทจง มักมีผู้คนเข้าออกพลุกพล่าน ผู้ประกอบการถูกตั้งข้อสงสัยว่าเบื้องหน้าประกอบอาชีพถูกกฎหมายให้บริการแรงงานเวียดนาม แต่เบื้องหลังมีการปกปิดการกระทำผิดกฎหมาย ไม่เพียงจัดปาร์ตี้ยาเสพติด แต่ยังมีแรงงานผิดกฎหมายจำนวนมากมาใช้บริการ
本辖昔日某繁华商业大楼内，除提供场所给外籍人士喝酒狂欢跳舞外，还藏匿大量失联工在内消费。
ตำรวจได้นำตัวคนในไนท์คลับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนมาตรวจปัสสาวะ ในจำนวนนี้เป็นแรงงานต่างชาติหลบหนี สามสิบสาม ราย ส่วนผู้รับผิดชอบร้านซึ่งเป็นชายไต้หวันหนึ่งและชายเวียดนามหนึ่งและพนักงานอีกสองคนถูกส่งดำเนินคดีแล้ว
ช่วงเย็นวันนี้เกิดอุบัติเหตุรถรับส่งนักเรียนของโรงเรียนนานาชาติคังเฉียวลื่นไถลพลิกคว่ำภายในอุโมงค์เหวินซันของกรุงไทเปนะคะ บนรถประกอบด้วยคนขับหนึ่งคนนักเรียน ยี่สิบห้า คน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ยี่สิบ คน โดยหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้มีบางส่วนทยอยออกจากโรงพยาบาลแล้ว ซึ่งจากการตรวจสอบของกรมทางหลวงพบว่ารถบัสคันนี้มีบันทึกการกระทำผิดกฎหมาย แปด ครั้งในช่วง หก ปีที่ผ่านมา
รถทัวร์ลื่นไถลสูญเสียการควบคุมหมุนคว้างเข้าไปในอุโมงค์ก่อนจะชนกับผนังเกิดเป็นประกายไฟและพลิกคว่ำอยู่กลางถนน รถที่พลิกคว่ำเป็นรถโรงเรียนนานาชาติคังเฉียวที่ตั้งอยู่ในเขตซินเตี้ยนครนิวไทเปเป็นรถรับส่งนักเรียนหลังเลิกเรียน บนรถมีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน คนขับรถหนึ่งคน หลังจากเกิดอุบัติเหตุนักเรียนรีบเปิดประตูหนีภัยหลบหนีออกมาและรอส่งตัวไปโรงพยาบาลแต่ทุกคนต่างขวัญกระเจิงกันหมดแล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากประกอบกับอุบัติเหตุนี้ยังเกิดในอุโมงค์เหวินซัน เป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่เขตซินอี ส่งผลให้การจราจรติดขัดสาหัส ข้อมูลล่าสุดจากกองการศึกษานิวไทเประบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบ ราย ได้รับการรักษาพยาบาลและทยอยออกจากโรงพยาบาลแล้ว โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
这二十五位学生里面有呃十位有到校，好，那有十五位学生今天是请假的，好，那我们也都请导师们在持续关心他们呃这些请假学生的情形。
กรมทางหลวงตรวจสอบข้อมูลพบว่าในช่วง หก ปีรถที่ประสบอุบัติเหตุมีประวัติฝ่าฝืนกฎจราจร แปด ครั้ง และในช่วง หก ปีที่ผ่านมาคนขับรถมีประวัติฝ่าฝืนกฎจราจร สอง ครั้ง ผู้ว่าการไทเปนิวไทเปเผยว่าจะทำการสอบสวนอย่างละเอียด สำหรับสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงยังต้องรอการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป
คุณผู้ชมคะกรณีสารซูดานเรดในผงพริกป่นได้ขยายวงกว้างไปถึงบริษัทผลิตซอสซาชาที่ได้ทำการขายส่งให้กับ แปด บริษัทในกรุงไทเป ซึ่งประกอบด้วยห้องอาหารของ The Landis Group และศูนย์จัดส่งสินค้าหมวดอาหารของกองทัพบกโดยสภาบริหารไต้หวันออกมาเรียกร้องให้นำผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพริกป่นปนเปื้อนซูดานเรดออกจากชั้นวางจำหน่ายให้หมดภายในหนึ่งเดือน เจ้าหน้าที่ฝ่ายความปลอดภัยอาหารกรุงไทเปนำทีมตรวจสอบการรั่วไหลของผลิตภัณฑ์ไปยังร้านค้าปลายน้ำพบว่ามีห้องอาหารในเครือ The Landis Group ที่นำเข้าเนื้อวัวตุ๋นหม่าล่าซึ่งจำหน่ายไปแล้ว สี่ร้อยหกสิบ กล่องกับต้มเลือดเป็ดหม่าล่าของบริษัทจีนปอที่จำหน่ายไปแล้วกว่า ห้าหมื่นสองพัน ห่อรวมถึงศูนย์จัดส่งสินค้าหมวดอาหารกองทัพบกที่นำเข้าซอสซาชายี่ห้อฟูต้ามาทำอาหารด้วยกรณีความปลอดภัยอาหารจากสารซูดานเรดในผงพริกป่นส่งผลกระทบให้ราคาพริกผลิตในประเทศตกต่ำลงพริกแดงทั่วไปที่จำหน่ายในตลาดค้าส่งกรุงไทเปจากเดือนมีนาคมปีที่แล้วกิโลกรัมละ แปดสิบสองจุดหนึ่ง เหรียญไต้หวันปีนี้ในช่วงเวลาเดียวกันลดลงมาเหลือกิโลกรัมละ ห้าสิบสาม เหรียญไต้หวัน กรมการท่องเที่ยวไต้หวันได้ประกาศข้อมูลราคาห้องพักในอุตสาหกรรมโรงแรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โรงแรมเพื่อการท่องเที่ยวและโรงแรมทั่วไปล้วนมีราคาแพงขึ้นทำสถิติใหม่ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ซึ่งในที่นี้ค่ะโรงแรมเพื่อการท่องเที่ยวมีราคาห้องพักเฉลี่ยต่อคืนสูงถึง สี่พันหกร้อยหกสิบ เหรียญไต้หวัน
สถิติจากกรมการท่องเที่ยวระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าพักโรงแรมในไต้หวัน เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม ล้านคน เพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่น คน เมื่อเทียบกับก่อนเกิดโรคระบาด กรมการท่องเที่ยวเผยว่าราคาเฉลี่ยห้องพักโรงแรมเพื่อการท่องเที่ยวล่าสุดอยู่ที่ สี่พันหกร้อยหกสิบ เหรียญไต้หวันต่อคืน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ราคาเฉลี่ยห้องพักโรงแรมทั่วไปอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญไต้หวัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
这个国际观光客，尤其今年如果年底冲到一千两百万，把离峰的这个房价把它的这个收入把它补了以后，那旅宿业如果他们的收入提升，也有盈余的时候，那我会跟他们讨论是不是在大家所谈的，呃，尖峰的时候票价太高，是不是要逐一调整？逐一调整的部分也有这个区域不一样。
กระทรวงคมนาคมระบุว่าตอนนี้ราคาห้องพักวันธรรมดาและวันหยุดต่างกันมาก ผู้ประกอบการจึงต้องพึ่งพาราคาห้องพักวันหยุดมาชดเชยวันธรรมดาที่ไม่มีคนเข้าพัก อย่างไรก็ดีกรมการท่องเที่ยววิเคราะห์ว่าตลาดการท่องเที่ยวในประเทศเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น แต่หลังการแพร่ระบาดต้นทุนการดำเนินงานหลายอย่างเพิ่มขึ้น จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลให้ราคาห้องพักพุ่งสูงต่อเนื่อง
整体的成本都在上涨，所以呢，这个要回去到以前的这个消费水平，几乎是不可能。
ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมโรงแรมเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับปัญหาขาดแคลนแรงงานอย่างจริงจังเพื่อเตรียมพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ปีที่แล้วนครไทยนั้นมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันไข้เลือดออกสะสมกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ราย จนกระทั่งวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้ประกาศว่าการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกยุติลงแล้ว แต่เมื่ออากาศร้อนขึ้นการดำเนินมาตรการป้องกันจะต้องเริ่มต้นอีกครั้ง โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นไป หากตรวจพบว่าบ้านหลังใดในนครไทยนั้นมีภาชนะบรรจุน้ำซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจะต้องระวังโทษปรับ สามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวัน แจกใบปลิวประกาศแจ้งมาตรการป้องกันไปตามบ้านเรือนต่างๆ โดยเฉพาะพื้นที่ตาบอดในชุมชน ยิ่งเป็นจุดที่ต้องให้ความสำคัญในการป้องกัน เมื่อปีที่แล้วนครไทยนั้นมีการแพร่ระบาดรุนแรงของโรคไข้เลือดออก โดยมีจำนวนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย ทั้งนี้แม้ไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีประกาศว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของไข้เลือดออกได้ยุติลงแล้ว แต่หากอากาศกลับมาร้อนขึ้น การดำเนินมาตรการป้องกันก็จะต้องเริ่มต้นอีกครั้ง ซึ่งที่ผ่านมาเชื่อว่าไข้เลือดออกจะมีการระบาดใหญ่หนึ่งครั้งในรอบ สี่ ปีแต่เมื่อภูมิภาคอาเซียนยังคงพบการระบาดของไข้เลือดออกต่อเนื่อง เมื่อประชาชนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศทำงานหรือกลับภูมิลำเนา ก็ล้วนอาจนำเชื้อไข้เลือดออกติดกลับมาด้วย ฉะนั้นอย่าละเลยโรคระบาดในต่างประเทศและขอให้ประชาชนระวังภาชนะในบ้านที่มีน้ำขัง พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ